สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้นะครับมาดูลำไยกำลังติดลูกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสถานที่ที่พาเรามาเที่ยวชมนะครับแล้วก็เจ้าของสวนยืนอยู่ตรงนี้กับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยุทธเชียงดาวครับ
สวัสดีครับ ผมมนตรีคันธวังครับ
พี่มนตรีเจ้าของสวนลำไยเนาะ
ครับ
พี่ยุทธครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวครับ
จังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แน่อย่าลืมเชียงใหม่นะ เขาจะได้รู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เนาะโอเคพี่มนตรีเจ้าของสวนลำไยแปลงนี้กี่ต้นกี่ไร่ครับ
มีประมาณอยู่100ต้นครับ
ประมาณ100 ต้นนะอายุลำไยเท่าไหร่แล้วครับ
ต้นนี้ประมาณ8 ถึง 9 ปีครับ
8 ถึง 9 ปีแล้วนะครับแล้วอยู่ในช่วงของการติดลูกนะครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวซูมดูอีกทีนึงครับนี่ฮะนะครับ ถือว่าโดยรวมก็โอเคมากๆครับเดี๋ยวมาถามเจ้าของสวนกันครับปีนี้ดูดีกว่าทุกปีไหมครับ
ครับ ดูดีครับ
ดูดีกว่าที่ว่าดูดีกว่าเป็นไงครับ
พอใช้4TREEนะครับ
โอ้ใช้โพธีนายุทธมาแนะนำให้ใช้
ครับ
ใช่ครับ
โอ้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครับ
2 ครั้งที่เราฉีดไปมันมีความแตกต่างจากที่ไม่เคยใช้ยังไงบ้าง
คือว่า ใบมันสวยเลยครับ
นะครับใบของลำไยสวย
ครับ
แล้วยังไงอีกฮะ
มันถึงออกช่อดีครับ
ออกช่อดี
ครับ
นะครับมานะครับ เอามาฉีด2 ครั้งเนี่ยนะครับหมดไปกี่ซองครับ100 กว่าต้นเนี่ย
ซองเดียวครับ
ซองเดียว
ซองเดียวโอ้โหประหยัดไหมครับแบบนี้
ครับ ประหยัดครับ
ประหยัดมากแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ครับ ครับ ใช้อยู่ครับ
ยังใช้อยู่นะแล้วนายุทธจะแนะนำอะไรต่อบ้างไหมครับ
เนี่ยช่วงติดลูกอ่ะคุยกันว่าจะบำรุงลูกให้โตก็เลยจะให้เอาเลสมาบำรุงผล
อ๋อเดี๋ยวบำรุงลูกต่อเลย
กับลำไย บำรุงผลต่อ
นะครับอันนี้นายุทธก็ติดตามดูแลนะครับหลายๆสวนเนาะรวมถึงสวนลำไยของพี่มนตรีด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะคิดว่าปีนี้ผลผลิตจะดีกว่าทุกปีไหมครับ
ครับ ดีครับ
ดีนะ
ครับ
นะครับก็ถือว่า ลูกของลำไยนะครับเป็นตุ่มขนาดนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าปีนี้เราจะได้กินลำไยนะครับของสวนพี่มนตรีหรือเปล่านะครับดูแลโดยนายุทธเชียงดาวของเรานะครับการเอา4TREEมาใช้ นะครับต้นทุนลด ประหยัดลงบ้างอย่างไรบ้างครับ
ครับ ประหยัดครับ
ประหยัด
ครับ ประหยัดเป็นครึ่งครับ
โอ้ประหยัดปุ๋ยไปเป็นครึ่งเลยเหรอ
ครับ
นะครับอย่างนี้ดีไหมครับ
ครับ ดีครับ
อย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
นายุทธก็มาดูแลเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
เอาโอเคครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรที่ปลูกลำไยมีผลลัพธ์ดีๆยอดเยี่ยมแบบนี้ไปตลอดครับนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณลุงยุทธอีกหนึ่งสวนครับที่พาเรามาเที่ยวชมผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค อาจารย์ ถาม